โอเค มาถึงเวลาที่ผมได้เล่นเกมนี้ในโหมด Conquest สักที ซึ่งประเทศที่ผมเลือกนั้นก็คือประเทศ อิตาลี โดยอันดับแรกที่ผมทำนั้นคือการถล่มเกาะคอริกาของฝรั่งเศส และนำกองกำลังทั้งหมดไปสู้ตรงแอฟริกา เพื่อจะยึดอาณานิคมของฝรั่งเศสกับอังกฤษ แต่ว่านะ ผมว่าผมต้องอธิบายโหมด Conquest สักหน่อยแล้วล่ะ โหมด Conquest หรือที่ง่ายๆคือเป็นการจำลองเหตุการณ์นั้นๆว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นอย่างเช่น หนึ่งเก้าสามเก้า ก็จะเป็นช่วงต้นสงคราม หนึ่งเก้าสี่สาม ก็จะเป็นช่วงปลายสงครามแล้ว แล้วก็ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ก็เป็นสงครามเย็น หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ก็จะเป็นเอเลี่ยนบุกโลก ซึ่งผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันมันมาได้ยังไง โดยเราสามารถที่จะเล่นเป็นประเทศต่างๆ นานาได้อย่างเช่นเยอรมัน อังกฤษ ฝรั่งเศส โซเวียต แถมยังมีประเทศไทยด้วย เออ ซึ่งถ้าเป็นผู้เล่นมือใหม่จะเห็นได้ว่าเหตุการณ์ต่างๆ ยกเว้น หนึ่งเก้าสามเก้า มันจะถูกล็อกอยู่ ซึ่งวิธีการปลดล็อกนั้นนั้นง่าย มั้งนะ นั่นคือการเล่นโหมดแคมเปญให้มันจบ อย่างเช่นผมจะปลดล็อก หนึ่งเก้าสี่สาม เนี่ย ผมก็ต้องเล่น World War ทู in Europe ให้จบ ไม่ว่าจะเป็นฝ่าย Axis กับ Ally โดยไม่รวมด่าน Hardcore นะ แค่เล่น Normal ให้จบไปก็พอแล้ว โดยการปลดล็อกก็จะประมาณนี้เลย โดยการเล่นนั้นก็จะเหมือนในโหมดแคมเปญเลย แต่ทว่าวิธีการชนะในโหมดนี้เนี่ยคือการยึดให้หมด อย่างเช่นผมจะเล่นอิตาลีเนี่ย ผมก็ต้องยึดอีกฝั่งหนึ่งให้หมดก็คือฝั่งพันธมิตรใช่ไหม มันถึงได้ชื่อว่าโหมด Conquest ก็คือยึดครองให้หมด อะไรที่มันเป็นสีแดงเนี่ยก็คือยึดแค่เมืองก็พอไม่ต้องทำลายกองทัพอะไรให้เสียหายมาก โดยมันจะเป็นยังไงนั้นก็ไปต่อกันเลย โดยหลังจากที่ถล่มเกาะคอริกานะ ตอนนี้ผมก็สามารถยึดเกาะคอริกาได้แล้ว ซึ่งหลังจากนี้ผมก็จะวางแผนไว้เป็นดังนี้ก็คือกองทัพของนายพลกราซินีผมก็จะให้ไปยึดยูโกแล้วก็ยาวไปถึงกรีซสองแนวแอฟริกาผมก็จะแบ่งออกเป็นสามหน่วยก็คือหน่วยแรกคือหน่วยทางตะวันออกผมก็จะให้ไปยึดอียิปต์ส่วนทางด้านตะวันตกผมก็จะให้ไปยึดอาณานิคมของฝรั่งเศสทางทางด้านตะวันตกของแอฟริกา ส่วนในทางด้านเอธิโอเปียผมก็จะให้อยู่นิ่งไปก่อนเพื่อที่จะ รอสวนกลับ ซึ่งคำแนะนำผมก็คือการที่จะถ้ามีเครื่องบินก็คอยให้เครื่องบินคอยสนับสนุนในการยึดเมืองแต่ละเมืองในแอฟริกา หรือถ้ามีโรงงานก็คอยสแปมพวก armor car หรือ light tank ไม่ต้องใช้ medium tank เลยก็ได้ และหลังจากที่ตียูโกอยู่นานจนตอนนี้ผมสามารถให้จะยึดยูโกได้อย่างสมบูรณ์แบบ ซึ่งเราจะสังเกตได้ว่าหลังจากที่เรายึดเมืองเนี่ยคือกองทัพของยูโกมันจะหายไปเลย นี่ก็คือการยึดประเทศประเทศหนึ่งนะ ก็คือมันไม่จำเป็นที่จะต้องทำลายกองทัพหมด ก็คือแค่ยึดเมืองก็พอ มาทางด้านในแอฟริกากันต่อ หลังจากที่ผมตีอเล็กซานเดรียนะ ตอนนี้ผมก็สามารถจะยึดอเล็กซานเดรียได้แล้ว ซึ่งทางด้านแนวอื่นๆก็เป็นไปได้อย่างราบรื่น ยกเว้นแนวฝรั่งเศสนะ ซึ่งผมเองก็มีวิธีแก้นะ คือการไปชุบมือเปิดเวลาที่พันธมิตรเราตีเมืองเขาว่างเสร็จแล้วอะ และผ่านไปอีกหลาย turn ผมก็สามารถทำให้กรีกกับอียิปต์ไปอิสลามบ้างได้แล้ว แล้วก็ยึดแอฟริกาได้อย่างสมบูรณ์แบบ ด้วยแผนต่อไปผมก็คือการนำกองกำลังในเอธิโอเปียไปสู้รบตรงโอมานกับเยเมนที่เป็นของอังกฤษณขณะนั้น ซึ่งผมนั้นได้ทำการสร้างสนามบิน เออ แล้วผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งว่าผมนี้สามารถที่จะปรับปรุงเมืองให้มันมีแบบเช่นพวกสนามบินแล้วก็โรงงานเอาไว้ผลิตรถถังได้ ซึ่งมันก็จะปลดล็อกจากไอ้ตรงเวลของเทคโนโลยีตรงด้านบนเห็นไหมอย่างเช่นผมจะสร้างโรงงานนิวเคลียร์เนี่ยผมก็ต้องมีระดับเทคโนโลยีเป็นเวลแปด มันถึงจะสร้างได้ โดยซึ่งก็ถามว่าวิธีการที่ทำให้มันแบบมีระดับเทคโนโลยีเพิ่มขึ้นต้องทำยังไงก็คือเอาง่ายๆนะยึดเมืองให้เยอะเข้าไว้ หรือไม่ก็สร้างโรงงานวิจัยให้มันเยอะๆนั่นแหละมันถึงจะขึ้นเวลของเทคโนโลยีได้ โดยก็จะมาในสำหรับการอัปเกรดเมือง สองคือการให้กองกำลังที่อยู่ในอียิปต์นั้นได้ทำการเดินทัพผ่านทางตุรกี อิหร่านและอิรักเพื่อจะไปยึดตรงเอเชียกลาง ถ้าถามว่าทำไมผมถึงไม่ไปบุกที่คอเคซัสแล้วบุกไปที่สตาลินกราดเลย มีแผนที่จะให้ตรงเอเชียกลางเป็นฐานที่มั่นเพื่อที่จะบุกตรงไซบีเรีย แล้วก็กระหน่ำตีข้างโซเวียต แล้วก็จะไปตีจีน แล้วก็อินเดียตามที่ผมวางแผนไว้ แถมสตาลินกราดก็ตียากด้วย ซึ่งเดี๋ยวเผื่อมีคนถามว่า อ้าวพี่ตุรกีอิหร่านอิรักมันเป็นประเทศเป็นกลางไม่ใช่เหรอ แล้วเราสามารถที่จะ เดินข้ามไปได้เหรอ เดินข้ามได้ แล้วเผื่อเป็นคนถามอีก อ้าวพี่แล้วเราสามารถที่จะตีพวกประเทศเป็นกลางได้ไหม ได้ เห็นในรูปที่มันจับมือเนี่ย ด้านบนน่ะผมขอเรียกว่าการทูตกันแล้วกัน ซึ่งการทูตเนี่ยจริงๆแล้วมันคือการช่วยเหลือพันธมิตรเราอย่างเช่นส่งเงินส่งเหล็กก็ตามภาพเลยนะ แล้วก็สามารถที่จะประกาศสงครามใส่ประเทศเป็นกลางได้ก็มันก็จะเหมือนกับของ Korea General เนาะ แต่ถ้าถามว่าผมจะประกาศสงครามไหมผมคงไม่แกว่งเท้าหาเสี้ยนหรอกณขณะนี้นะ <coughs> สามก็จะให้กองกำลังของนายพลกัสนีไปยังที่นอร์มันดีเพื่อที่จะป้องกันอังกฤษอเมริกายกพลขึ้นบก แล้วก็จะวางแผนบุกอังกฤษต่อไป ซึ่งก็ผ่านไปหลาย turn เลยตอนนี้ผมก็ทำตามแผนผมแล้วก็เป็นไปได้อย่างสวยงาม โดยผมมีวางแผนว่าผมจะบุกมุมไบจากทางด้านโอมานกับเยเมน โดยผมก็จะสแปมกองทัพเรือเพื่อช่วยยึดด้วย ซึ่งทางด้านเอเชียกลางผมก็สามารถยึดฐานที่มั่นได้เรียบร้อยแล้ว ซึ่งผมจะสแปมกองทัพ armor car เพื่อจะบุกจีนและอินเดียและก็ไซบีเรียตามที่ผมวางแผนไว้ ซึ่งทางด้านนอร์มันดีเองก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากนัก และหลังจากนั้นอีกหลาย turn ต่อมาสถานการณ์ก็เป็นไปตามแผนของสามารถตีอินเดียได้ แล้วก็บุกไซบีเรีย และก็จีน ทางด้านฝั่งยุโรปเองก็ดุเดือดไม่แพ้กัน เรามาดูทางด้านพันธมิตรเรา ก็นั่นแหละครับท่านคุณผู้ชม แล้วก็ผ่านไปอีกหลาย turn อย่างเช่นเคย ทางด้านแนวไซบีเรียก็ ทางด้านจีนเองก็ ทางด้านอินโดจีนเอง แนวยุโรปเองก็ ผมว่าเรากลับมาเป็นเหมือนเดิมดีกว่านะ ซึ่งหลังจากที่ตีเกาะอังกฤษนานตอนนี้ผมก็สามารถยึดลอนดอนได้แล้ว และหลังจากนั้นไม่นานผมก็โดนโซเวียตเซตหย่อหลังบ้านผม ผมเลยต้องจะเล่นโซเวียตกลับโดยการใช้เครื่องบินถล่มแม่งเลย แล้วก็ไปช่วยเยอรมันยึดเบอร์ลินคืนมาด้วย และในระหว่างนั้นเองผมก็บุกเกาะอังกฤษเข้าไปด้วย พร้อมกันนั้นผมก็ยกกองกำลังเรือไปทักทายคนอเมริกันที่หน้านครนิวยอร์กด้วย ซึ่งเวลาก็ผ่านไปอีกหลายต่อหลาย turn ตอนนี้ผมสามารถยึดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้ แถมยังถล่มสตาลินกราด เคียฟ มอสโก ถ้าพูดง่ายคือผมสามารถยึดโซเวียตได้ทั้ง map แล้ว แล้วก็ถล่มเกาะอังกฤษจนราบคาบ ซึ่งทางด้านกองทัพเรือเองก็ สู้ชีวิตอยู่พอสมควร ซึ่งหลังจากนั้นอีกไม่นานก็สามารถวิจัยจนมีสถานีอวกาศได้แล้ว ซึ่งหลังจากนี้ผมจะแจกพิซซ่าให้กับชาวนิวยอร์กเป็นคนแรกจากอวกาศเลยก็แล้วกัน แม่งมาขอนิวเคลียร์อีกว่ะ หลังจากนั้นผมก็ได้สร้างสนามบินที่อยู่ใกล้ๆกับ阿拉สกาตรงของอเมริกา ซึ่งทุกคนก็จะรู้เหมือนกันว่าอะไรเกิดขึ้นต่อหลังจากนี้ และหลังจากนั้นผมได้ไปยึดเกาะมิดเวย์ที่เป็นฐานที่มั่นในการแจกพิซซ่าลูกใหญ่ให้กับคนฮาวาย โดยแถมกัมมันตรังสีเข้าไปด้วยนะ ซึ่งหลังจากนั้นผมก็ไปยึดออสเตรเลีย ยึดฮาวาย แล้วก็ถล่มเมืองสำคัญสำคัญของอเมริกา และได้ไปเจอกับท่าเรือของออสเตรเลียที่ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไปทำอะไรอยู่ตรงคิวบาจนสุดท้าย เย้ ก็จบไปที่เราสำหรับอิตาลีในหมวด Conquest นะครับ โอ้ยเล่นเอาพลังงานหมดเลย ก็สำหรับที่นี้ก็มีแค่นี้แหละครับ ก็จริงๆก็ถ้าทำเป็นไทม์ไลน์นะ ผมว่าหนึ่งชั่วโมงเต็มอะ เอาเข้าจริงๆหนึ่งชั่วโมงเสร็จ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาครับ สวัสดีมากครับ